ด่วน ระงับแรงงานกัมพูชา รัฐสั่งเบรกต่ออายุใบอนุญาตทำงานถาวร ในบทความนี้เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ผ่านกรณีศึกษาล่าสุดเกี่ยวกับการต่อใบอนุญาตทำงานของแรงงานชาวกัมพูชา ซึ่งจะช่วยให้เห็นภาพการทำงานของกฎหมาย และผลกระทบที่เกิดขึ้นจริงได้อย่างชัดเจน เมื่อเข้าใจความสำคัญเบื้องต้นแล้ว เรามาดูกันให้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่า การมีและไม่มีใบอนุญาตทำงานนั้น สร้างความแตกต่างให้กับชีวิตของแรงงานและนายจ้างอย่างไร เปรียบเทียบให้เห็นภาพ ผลดี ผลเสียของการมีและไม่มีใบอนุญาตทำงาน เมื่อมีใบอนุญาตทำงานถูกต้อง เมื่อทำงานโดยไม่มีใบอนุญาต หนึ่ง มีสิทธิ์ทำงานในประเทศไทยได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องการถูกจับกุม สำหรับลูกจ้าง หากถูกจับกุม จะต้องโทษจำคุก และถูกส่งตัวกลับประเทศต้นทางทันที สอง เข้าถึงสวัสดิการที่จำเป็น เช่น การรักษาพยาบาลผ่านระบบประกันสุขภาพ ที่กฎหมายบังคับให้ทำควบคู่กับการต่อใบอนุญาต สำหรับนายจ้าง ถือว่ามีความผิดตามกฎหมาย ต้องรับโทษปรับหนักตั้งแต่หลักหมื่น ไปจนถึงหลายหมื่นบาทต่อลูกจ้างหนึ่งคน สาม มีข้อมูลระบุตัวตน สถานที่ทำงาน และที่พักที่ชัดเจน ซึ่งช่วยสร้างความปลอดภัยให้ทั้งกับตัวเอง และสังคมโดยรวม เพื่อให้เห็นภาพการบังคับใช้กฎหมาย และผลกระทบที่เกิดขึ้นจริง ลองมาดูสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นกับแรงงานชาวกัมพูชากัน กรณีศึกษา เกิดอะไรขึ้นกับการต่อใบอนุญาตทำงานของแรงงานชาวกัมพูชา มติครม.ที่สร้างความเปลี่ยนแปลง เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นสามารถสรุปเป็นลำดับได้ดังนี้ สถานการณ์ปกติ โดยทั่วไป ใบอนุญาตทำงานของแรงงานสี่สัญชาติหลัก เช่น พม่า ลาว เวียดนาม กัมพูชา จะมีกำหนดหมดอายุพร้อมกันวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การตัดสินใจของครม.คณะรัฐมนตรี หรือครม.ได้มีมติอนุมัติให้มีการต่อใบอนุญาตทำงานแก่แรงงานสัญชาติพม่า ลาว และเวียดนาม ออกไปจนถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ข้อยกเว้น มติดังกล่าวไม่รวมแรงงานสัญชาติกัมพูชา โดยรัฐบาลได้มีคำสั่งระงับการลงนามดังกล่าวไว้เป็นการชั่วคราว โดยมีรายงานว่านายอนุทินชาญวีรกูลเป็นผู้สั่งระงับการลงนามดังกล่าว เบื้องหลังการตัดสินใจ ทำไมรัฐบาลไทยจึงต้องชะลอ เหตุผลที่รัฐบาลไทยตัดสินใจชะลอการต่อใบอนุญาตทำงานของแรงงานชาวกัมพูชานั้น มีที่มาจากประเด็นสำคัญเพียงเรื่องเดียว เหตุผลสำคัญคือ ปัญหาด้านความมั่นคงและการตรวจสอบตัวตน จากการตรวจสอบของภาครัฐ พบปัญหาที่น่ากังวลดังนี้ มีแรงงานชาวกัมพูชากว่า หนึ่งแสน คน ที่ใบอนุญาตทำงานหมดอายุไปแล้ว แต่ภาครัฐไม่สามารถระบุตัวตน หรือที่อยู่ที่ชัดเจนของพวกเขาได้ สถานการณ์นี้เปรียบเสมือนการสร้างจุดบอดในระบบความปลอดภัยของประเทศ ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถติดตามตรวจสอบได้ และเปิดช่องให้เกิดกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย หรืออาชญากรรมข้ามชาติได้ง่ายขึ้น ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับฝ่ายต่างๆ การตัดสินใจของภาครัฐในครั้งนี้ ส่งผลกระทบโดยตรงต่อทั้งลูกจ้างและนายจ้างดังนี้ สำหรับแรงงานชาวกัมพูชา หากไม่มีประกาศผ่อนผันฉบับใหม่ออกมาก่อนวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สิทธิในการทำงานในไทยจะสิ้นสุดลงทันที แรงงานกลุ่มดังกล่าวจะต้องเดินทางกลับประเทศกัมพูชา และไม่สามารถทำงานต่อในไทยได้โดยอัตโนมัติ สำหรับนายจ้าง มีหน้าที่ต้องตรวจสอบสถานะใบอนุญาตทำงานของลูกจ้างชาวกัมพูชาอย่างละเอียด หากพบว่าลูกจ้างไม่ได้รับการผ่อนผัน จะต้องแจ้งจำหน่ายลูกจ้างออกจากระบบของกรมการจัดหางาน ภายใน สิบห้า วัน หากไม่ปฏิบัติตาม อาจเข้าข่ายกระทำผิดกฎหมายการจ้างแรงงานต่างด้าว และต้องรับโทษ จากกรณีศึกษานี้จะเห็นได้ว่าใบอนุญาตทำงานไม่ใช่แค่เอกสารสำหรับลูกจ้าง แต่เป็นเครื่องมือสำคัญของภาครัฐ ในการบริหารจัดการแรงงาน และความมั่นคงของประเทศ